โอเคครับมาดูตอนที่ 5 นะครับ EP 5 เนี่ยหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมากก็ครูขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกัน เราจะเรียนในหัวข้อนี้นะครับ คือเขาเรียกว่าสสารเนาะ สสารนะครับครูจะขออธิบายคร่าวๆก่อน สสารนะครูจะ อธิบายประมาณว่าสสารคือสิ่งที่มัน มีมวลต้องการที่อยู่นะครับ ทีนี้เราจะเรียนในเรื่องของสาร สารก็คือมีมวลต้องการที่อยู่เหมือนกัน สสารคือรวมทุกอย่างในโลกนี้ สารก็เป็นส่วนหนึ่งของสสารนะครับ เราจะเรียนแค่ส่วนนี้นะ อธิบายแบบนี้ก็ได้ นี่คือสาร นี่คือสาร ส่วนอื่นๆก็ยังเป็นของสสารอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้ระบุออกมาให้เด็กๆได้เรียน ส่วนสารที่เราจะต้องเรียนก็คือเรียนอยู่2ประเภทครับ มีสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียว และสารเนื้อผสม สารเนื้อเดียวนะครับ อันนี้คือเกณฑ์ที่1ใช้ในการแบ่งก็คือใช้ตา เราจะดูสารก่อน สารนั้นมองเห็นเป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อผสม เนื้อเดียวก็เช่นพวกน้ำเปล่า น้ำเชื่อม น้ำแดง น้ำหวานทั่วไปที่มองเห็นเป็นลักษณะเนื้อเดียวกันหมดเลย แต่เนื้อผสมก็คือเช่น พริกแจ่ว พวกทรายผสมหินอะไรก็ช่างที่เรามองเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามี2อย่างอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้นะครับสารเนื้อเดียวก็จะแบ่งออกเป็นสาร2ประเภทก็คือ สารละลายและสารบริสุทธิ์นะครับ สารละลาย สารละลายและสารบริสุทธิ์นะครับ สารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ก็จะแบ่งออกเป็นธาตุ และสารประกอบ ธาตุก็จะแบ่งออกเป็นสามัญก็คือเป็นโลหะ กึ่งโลหะ และอะโลหะ ส่วนสาร เนื้อเดียวนะครับ ก็จะเป็น มันก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือสาร เนื้อเดียวเป็นสารบริสุทธิ์และสารละลาย สารละลายตัวนี้จะมีตัวหนึ่งแทรกอยู่ด้วย สารเนื้อเดียวจะมีตัวหนึ่งแทรกก็คือสาร คอลลอยด์ สารคอลลอยด์ และสารผสมจะเป็นสารแขวนลอย เนื้อผสมนี้จะเป็นสารแขวนลอย เดี๋ยวครูจะได้อธิบายให้ คร่าวๆทั้งหมดนี้เลยนะ เอาแบบ ให้มันมองลึกลงไปทั้งหมดนี้เลย เด็กๆจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ และครูจะขอเน้นตรงนี้เป็นหลักด้วย เน้นตรงนี้ เน้นตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ เน้นแบบลึกๆไปเลยแบบให้มันเทพๆไปเลยในทีเดียวนะครับ ส่วนสารคอลลอยด์แขวนลอยจะเอ่ยเป็นลักษณะคร่าวๆเหมือนเด็กม.1 ทั่วไปเรียน เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน สสารที่เขาจะพูดในเรื่องของแรกก็คือสารบริสุทธิ์นะครับเขาพูดถึงสารบริสุทธิ์ก่อนตามหนังสือเรียนนะลูก สารบริสุทธิ์คืออะไรบ้างนะครับเขาจะพูดถึงตัวนี้ก่อนในโรงเรียนนะจ๊ะ ในโรงเรียนเขาจะพูดถึงตัวไหน พูดถึงตัวนี้ก่อน เขาจะพูดถึงละแวกนี้ทั้งหมดนะครับเราจะเรียนละแวกนี้ก่อน ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเนาะ โอเคไปดูต่อฮะ เริ่มต้นที่สารบริสุทธิ์ ขอให้ keyword การเรียนแบบ เหมือนเด็กวัยรุ่นเรียนกันนะสารบริสุทธิ์คือสารที่ไม่เคยผ่านมือใครมานั่นเองนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือใครยังไม่ไปอยู่กับใครนะครับยังบริสุทธิ์อยู่ สารบริสุทธิ์จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือธาตุกับสารประกอบเด็กๆจำให้ดีนะ ต้องเป็นธาตุหรือสารประกอบเท่านั้นนะครับ สารประกอบคืออะไรนะครับสารประกอบคือ ธาตุ บวกธาตุนั่นเองนะครับธาตุบวกธาตุ มีแค่อันเดียวเลยสารประกอบคือธาตุบวกธาตุ จะเป็น ธาตุบวกธาตุธาตุธาตุก็ได้นะ ธาตุบวกธาตุ ธาตุธาตุสามารถบวกได้เรื่อยๆแบบ infinity เลยนะครับคือสั้นๆ keyword ก็คือสารประกอบคือ2ธาตุขึ้นไป2ธาตุขึ้นไป ส่วนธาตุตัวนี้จะเป็นธาตุเดียวโดดๆธาตุเดียวโดดๆเลย ธาตุเดียวโดดๆตามตารางธาตุตามตารางธาตุ ตามตารางธาตุ ซึ่งตารางธาตุครูจะขออธิบายใน EP ที่6นะครับ EP ต่อไปนะว่าตารางธาตุมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราต้องอธิบายสมบัติของสารบริสุทธิ์ก่อนสารบริสุทธิ์คืออะไรบ้างหนึ่ง จะต้องไม่มีการปนเปกับใครนะครับอยู่ตัวคนเดียวของมัน อยู่ตัวคนเดียวเลยนะ มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวคงที่ จุดเดือด หลอมเหลว หลอมเหลวคงที่ เช่นน้ำ มีจุดเดือดที่100มีจุดหลอมเหลวหรือจุดเยือกแข็งนะลูก อยู่ที่0องศานี่คือน้ำบริสุทธิ์ นี่คือน้ำบริสุทธิ์ แต่ถ้าน้ำ เกลือจะไม่บริสุทธิ์แล้วนะครับเพราะว่าน้ำเกลือเกิดจากน้ำ บวกเกลือ ตัวนี้มันจะเป็นสารละลายแล้วนะครับสารละลายแล้ว จุดเดือดจะมีค่ามากกว่า100สูงกว่า100และจุดหลอมเหลวจะต่ำกว่า0จะต่ำกว่า0 0ลบลงไป นะครับ และตัวนี้ครูขอให้ทริคเลยแล้วกันเบื้องต้นเลยนะว่า นี่คือสารบริสุทธิ์ 0 ถึง 100 ทริคนี้หากินจนลูกโตลูก แต่เมื่อมันไม่บริสุทธิ์แล้ว มันจะเป็นในลักษณะนี้ฮะ ไม่บริสุทธิ์แล้ว จุดหลอมเหลวจะลดต่ำลง จุดเดือดจะสูงขึ้น กล่าวเป็นในก็คือ ถ้าบริสุทธิ์อยู่ มันจะขนาดเท่าเดิม ขนาดนี้ตลอด ไปอยู่ที่ไหนของโลกก็จะมีความกว้างเท่านี้ ความกว้างเท่านี้ แต่ถ้ามันไม่บริสุทธิ์แล้วล่ะ มันก็จะอ้าขึ้น อ้าขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือไม่บริสุทธิ์ ถ้ามันบริสุทธิ์มันจะเล็กๆ ถ้ามันไม่บริสุทธิ์แล้วมันจะอ้าออก อ้าออกไปเรื่อยๆ จำ keyword ให้ดีนะ นี่คือบริสุทธิ์ นี่คือไม่บริสุทธิ์ อ้าไปเรื่อยๆ นี่คือไม่บริสุทธิ์ อันนี้อ้ามากกว่า อ้ามากกว่า อ้าแบบนี้นะครับ นี่คือยังบริสุทธิ์อยู่ อันนี้คือเริ่มไม่บริสุทธิ์ และอันนี้ไม่บริสุทธิ์มากๆ มันก็จะอ้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น EP นี้ครูจะขอให้เด็กๆจำความรู้นี้ให้ดีนะ สารบริสุทธิ์จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวคงที่ ไม่มีการเพิ่มไม่มีการลด 100ก็คือ100 0ก็คือ0ในระดับน้ำทะเลปกตินะ ตัวแปรควบคุมต้องเหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นสารที่ไม่บริสุทธิ์แล้วนะครับ จุดเดือดจะต้องมีค่าสูงกว่า100และจุดหลอมเหลวจะมีค่าต่ำกว่า0นะครับ ถ้าเป็นน้ำเกลือน้ำเชื่อมอะไรประมาณนี้น้ำเชื่อมนะครับ ดังนั้นความรู้ใน EP นี้ก็จะขอวางไว้เท่านี้ก่อนเนาะ EP ต่อไปนะครับครูจะขออธิบายในเรื่องของตารางธาตุให้เด็กๆเข้าใจกัน โอเคไหม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย